รัฐบาลครับเชิญชวนประชาชนนะครับบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นการต้อนรับปีใหม่นี้ด้วยครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยครับว่าหนึ่งในวาระขึ้นปีใหม่รัฐบาลเชิญชวนประชาชนผู้มีสุขภาพดีส่งต่อโลหิตเป็นของขวัญให้กับผู้ป่วยผ่านสภากาชาดไทยครับผู้บริจาคจะได้รับของขวัญที่ระลึกปีใหม่ 2566 เป็นปฏิทินหนูแดงปี 2566 นะครับชุดคำถามยอดฮิตบริจาคโลหิตและเสื้อยืดลาย Make a Wish New Year New Life นะครับผู้สนใจสามารถบริจาคโลหิตได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 12 แห่งหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ 7 แห่งครับ
โลหิต1ถุงนะคะสามารถนำไปใช้ให้กับผู้ป่วยได้อย่างไรบ้างนะคะการจัดหาโลหิตบริจาคให้เพียงพอและปลอดภัยต่อทั้งผู้ให้และก็ผู้รับแบ่งเป็นสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการรับการรักษาด้วยการรับโลหิตต่อเนื่องตลอดชีวิตกว่า23%ค่ะและอีก77%นะคะสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุเพื่อใช้ในการผ่าตัดซึ่งมักจะเป็นการใช้โลหิตในปริมาณมากและเร่งด่วนรวมถึงโรคนานาชนิดด้วยค่ะการบริจาคโลหิตแต่ละครั้งนะคะสามารถปั่นแยกเป็นส่วนประกอบโลหิตได้มากกว่า3ส่วนค่ะช่วยชีวิตได้มากกว่า3ชีวิตและผลิตเป็นผลิตภัณฑ์โลหิตได้อีกมากมายเพื่อนำไปรักษาผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ค่ะ1ค่ะเกล็ดเลือดนะคะนำไปรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำค่ะโรคไข้เลือดออกมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ2ค่ะเม็ดเลือดแดงเนี่ยนำไปรักษาผู้ป่วยโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียไขกระดูกฝ่อผู้ป่วยที่สูญเสียเลือดจากการผ่าตัดหัวใจอุบัติเหตุตกเลือดจากการคลอดบุตรนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้ในส่วนของพลาสมาด้วยซึ่งพลาสมาเนี่ยนะครับเขาก็นำไปรักษาผู้ที่มีอาการช็อกจากการขาดน้ำผลิตเซรุ่มป้องกันไวรัสตับอักเสบบีและเซรุ่มป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับและนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์โลหิต 3 ชนิดก็ได้แก่ factor 8 นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังได้ในเรื่องของโรคฮีโมฟิเลีย A อิมมูโกโนบูลินด้วยนะครับรักษาโรคภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเอง มาดูกันว่าในการบริจาคโลหิตเนี่ยนอกจากคุณจะได้เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วเนี่ยข้อดีกับตัวคุณเองนะครับกับตัวผู้บริจาคมีอะไรกันบ้างอันดับแรกเขาบอกว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าสุขภาพโดยรวมของผู้บริจาคโลหิตดีกว่าคนที่ไม่เคยบริจาคโลหิตครับเลือดที่เสียไปจะไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายของเรานะครับยังทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นทำให้ร่างกายแข็งแรงตามมาอีกด้วยสองอะไรฮะ
2ค่ะมีผิวดีหน้าใสนะคะการบริจาคโลหิตเนี่ยช่วยผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้หน้าใสง่ายๆแค่บริจาคเลือดก็ทำให้มีผิวพรรณที่ดีได้แล้วค่ะ
และที่สำคัญครับทำให้เราเนี่ยห่างไกลมะเร็งด้วยนะครับพบการศึกษาพบว่าผู้บริจาคโลหิตนะครับแนวโน้มจะมีอายุยืนหรือมีโอกาสตายจากโรคต่างๆน้อยกว่าผู้ที่ไม่บริจาคเลือดนอกจากนี้แล้วการบริจาคเลือดมีส่วนลดความเสี่ยงจากมะเร็งหลายชนิดครับได้แก่มะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งคอหอย ในผู้บริจาคเลือดด้วยนะครับ
และ 4 ค่ะ จิตใจดีรู้สึกดีขึ้นนะคะ การบริจาคเลือดเนี่ยจะทำให้รู้สึกดี ความรู้สึกว่าเป็นผู้ให้ได้ทำทานได้ช่วยชีวิตคนอื่นเนี่ยทำให้เรารู้สึกสุขใจเพราะได้ช่วยชีวิตคนอื่น เรียกได้ว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งเป็นการต่อชีวิตที่ส่งผลให้ใครหลายๆคนเนี่ยมีชีวิตรอดปลอดภัยด้วยค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับยังลดความเสี่ยงของภาวะหลอดเลือดแดงตีบด้วยนะครับมีการวิจัยพบว่าการเจาะเลือดออกเป็นประจำจะช่วยลดความดันโลหิตลดระดับน้ำตาลและทำให้สัดส่วนไขมันดีต่อไขมันทำให้สัดส่วนไขมันดีต่อไขมันไม่ดีเนี่ยดีขึ้นด้วยนะฮะในคนที่มีกลุ่มอาการทางเมตาบอลิกเนี่ยซึ่งจะมีความดันสูงน้ำตาลสูงและไขมันสูงครับ
การบริจาคโลหิตนะคะทำให้เราเนี่ยได้ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆ 3 เดือนค่ะ เช่นการวัดความดันโลหิตและการตรวจภาวะโลหิตจางด้วยค่ะ
ได้ตรวจสุขภาพไปในตัวนะครับสำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตเนี่ยจำเป็นต้องปฏิบัติตัวโดยงดเว้นพฤติกรรมเสี่ยงต่อเชื้อไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C ซิฟิลิสและเอดส์นะครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้บริจาคเองและเพื่อความปลอดภัยต่อผู้รับด้วยครับ
และสุดท้ายนะคะเราได้รับการตรวจสารเคมีในโลหิตค่ะ บริการตรวจให้ปีละ1ครั้งนะคะ แจ้งความจำนงที่แพทย์ผู้ตรวจวัดความดันโลหิตได้เลย ในวันทำการนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เวลา
ครับ
8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาค่ะ โดยต้องงดอาหารและน้ำหลัง 2 ทุ่มด้วยนะคะ
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับของการบริจาคโลหิตนะฮะเห็นไหมครับว่าไม่ใช่เพียงแต่ในเรื่องของประโยชน์ในการทำบุญนะฮะแต่ตัวคนที่บริจาคเองเนี่ยโอ้โหก็ได้รับประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเป็นการเขาเรียกว่าต้อนรับปีดีๆแบบนี้ปี
ร่างกายเราด้วย
2566 นะฮะทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงและคุณยังได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยครับ